ถึงที่โยมเขาพูดอุเบกขา
ครับ
อันนี้พอเราได้อุเบกขาเรื่อยๆเนี่ย มันจะได้มาจากการที่เราละ สุขกับทุกข์ ซึ่งขณะที่เราเกิดความรู้สึกสุขหรือทุกข์ขึ้นมาเนี่ย เรารีบละเนี่ย พระศาสดาบอกชื่อว่าเธอกำลังละราคานุสัย แล้วก็ปฏิฆานุสัย เวลาสุขเกิดขึ้นปุ๊บเราทิ้งสุขเกิดขึ้นเราทิ้งทุกข์เกิดขึ้นเราทิ้งเนี่ย ราคานุสัยกับปฏิฆานุสัยกำลังจะถูกละไป เวลาเราทิ้งแล้วเนี่ยเราจะอยู่อุเบกขา อุเบกขาก็เกิดขึ้น พอโยมทิ้งสิ่งเหล่านี้จนแบบดุจกระพริบตา นะสุขทุกข์แทบไม่เกิดในชีวิตประจำวัน จิตอยู่นิ่งๆเรื่อยๆ นะ อันเนี้ยเราเริ่มที่จะทรงอุเบกขา นะ ตอนนี้พอเราทรงอุเบกขาตรงนี้ได้เนี่ย ก็ให้คนนั้นเนี่ย มาคอยเห็นอุเบกขาเนี่ยมันดับ เพราะจิตที่อยู่อุเบกขาเนี่ยสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็หลุด อยู่สักพักหนึ่ง มันก็เคลื่อนไปคิดไปนึก ไปรู้สึกอย่างอื่นเราก็กลับมาอุเบกขาใหม่ ตรงเนี้ยเป็นตัวเห็นดับเห็นเกิดของอุเบกขา ดังนั้นความสนใจที่มุ่งมาเห็นอุเบกขาเกิดดับเนี่ยมันจะมีได้เพราะเราไม่สนใจไอ้อารมณ์รอบๆแล้ว นะ ความเป็นอยู่มันส่วนใหญ่จะเป็นอุเบกขา มันจึงเห็นอุเบกขาดับอุเบกขาเกิดได้ ชัดขึ้น นี้โยมก็ทำตรงนี้ซ้ำ ทำซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆ จากนั้นเนี่ย เราก็จะ เริ่มมา ดูจิตที่รู้อุเบกขา เพราะเราจะได้จากสุตตะของพุทธเจ้าว่าการอยู่อุเบกขาเนี่ยจะมีจิตมารับรู้อารมณ์อุเบกขา ไม่ใช่จิตอย่างเดียว มีสองธรรมชาติ วิญญาณ รับรู้อารมณ์นี้อยู่ พอเรา ดูอุเบกขาเกิดดับเรื่อยๆเบื่อ แล้วจะปล่อยวางอุเบกขายังไง นั่นคือช่วงที่อุเบกขาเนี่ย มันดับ คือจิตที่ดับจากอุเบกขา นะ เราต้องปล่อยวาง ไม่ให้จิตมันมาเกาะใหม่ นะ ทีนี้ <coughs> พอโยมอยู่อุเบกขาแล้วโยมเห็น อุเบกขาเกิดดับ โยมก็จะรู้มุมของ อารมณ์ที่จิตมาเกาะ ว่ามันไม่เที่ยง แต่เราก็ยังไม่ได้ดูจิต ว่าจิตไม่เที่ยง เราก็ต้องปรับมุมมอง มามองว่าจิตกำลังรู้อุเบกขา และขณะอุเบกขาดับนั่นคือเราจะมองว่าจิตดับ อุเบกขากลับมาเกิดใหม่เรามองว่าจิตเกิด หลักการทำเหมือนเดิมคืออยู่อุเบกขา มุมมองเปลี่ยนจากมองอารมณ์อุเบกขามาเป็นมองจิต จากนั้นโยมก็ซ้ำ มองจิตซ้ำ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  จนทีเนี้ยเบื่อสิ่งที่เรียกว่าจิต <coughs> ว่าจิตเปลี่ยนเรื่อยๆจิตก็ดับ จิตดับจิตก็เป็นอนัตตา จิตเป็นอนัตตาเกิดดับเรื่อยๆจิตก็ไม่ใช่เรา ใช่ไหม โยมก็จะเริ่มประเมินธรรมชาติที่ละเอียดกว่าจิต เข้าไปได้ที่พระเจ้าบอกว่า ก็จะน้อมไปสู่ธรรมชาตินั้นว่านั่นสงบนั่นระงับนั่นปราณีต นั่นเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งหลายการปรุงแต่งทั้งหลาย เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งหลายสลัดคืนซึ่งการยึดมั่นทั้งหลายไม่มี ธรรมชาติคือความนิ่ง ว่างที่รู้ จิตเกิดดับอีกทีเนี่ยแต่เรายังไม่ สัมผัสมัน แต่เราก็รู้ประเมินเริ่มประเมินมันได้ เพราะมันตัวสุดท้ายแล้วนี่ รูปโยมวางได้ นามธรรมเวทนาสัญญาสังขารโยมวางได้ มาอยู่อุเบกขา และจิต ก็เห็นอุเบกขาเกิดดับอีก ไม่เชื่อแล้วอุเบกขาเป็น ธรรมชาติแท้จริง ก็มาติดเรื่องจิต ก็ทรงอารมณ์เดิม และเห็นจิตเกิดดับไปเรื่อยๆก็คืออุเบกขาเกิดดับเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่มอง วิญญาณที่รู้อุเบกขาเกิดดับแทน
มองในมุมของวิญญาณแทน
มองในมุมของวิญญาณ จากนั้นเนี่ย พอเห็นวิญญาณเกิดดับเรื่อยๆนั่นคือเรากำลังเห็นโทษของวิญญาณ เมื่อเห็นโทษของวิญญาณเนี่ยก็จะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายในวิญญาณ พอเบื่อหน่ายก็จะต้องคลายความพอใจ ขั้นตอนนี้จะค่อยๆเกิดตามมา พอโยมคลายความพอใจได้เนี่ย มากพอ วันหนึ่งเมื่อวิญญาณดับ โยมจะไม่อยากได้วิญญาณดวงใหม่ ซึ่งมันจะเป็นไปพร้อมๆกับกำลังของสติสมาธิปัญญาทั้งหมดถูกต้องไหม
ครับ
ดังนั้นการเบื่อเนี่ย <coughs> มันจะมา สร้างเอาแป๊บๆเนี่ยไม่ได้
ครับครับ
มันต้องเกิดจากเบื่อจากเหตุปัจจัย
ครับ
เบื่อจากเหตุปัจจัยตรงเนี้ยมันจึงจะถูกเรียกว่านิพพิทา
ครับ